เดือนที่ผ่านมานะคะ โมก็ทำงานทุกวันแล้วก็ทำงานเต็มที่เลยนะคะ วันนี้โมก็เลยจะมาให้รางวัลตัวเองค่ะ โมจะมากินบุฟเฟ่ที่แบบว่าหลากหลายแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ทานได้นะคะหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีกันเลยนะเขาก็จะมีสองน้ำซุปหลักๆให้เลือกนะคะ จะมีน้ำซุปใสแล้วก็น้ำซุปดำ
ช่องโมมาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะทุกคน เดือนที่ผ่านมานะคะ โมก็ทำงานทุกวันแล้วก็ทำงานเต็มที่เลยนะคะ วันนี้โมก็เลยจะมาให้รางวัลตัวเองค่ะ โมจะมากินบุฟเฟ่ที่แบบว่าหลากหลายแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ โมก็เลยเลือกที่นี้เลยนะคะ ลักกี้สุกี้ค่ะ สาขา The forrest พหลโยธินค่ะ ราคาไม่แพงแล้วก็ของกินหลากหลายเลยนะคะ ไปเราไปกินกัน ทุกคนคะ อาหารเขามีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่ค่ะ เขาก็สั่งผ่านสแกนบาร์โค้ดนะคะ แล้วเวลาเสิร์ฟก็จะมีน้องโชคดีแล้วก็น้องเฮงเฮงเขามาช่วยเสิร์ฟนะคะ เป็นแบบหุ่นยนต์นะคะ แบบคือแบบเป็นอัตโนมัติอะค่ะ มาช่วยแบบเสิร์ฟอาหารอย่างเงี้ยน่ารักแล้วก็เท่มากๆเลยค่ะ สาขาที่โมกินนะคะ ก็จะเป็นสาขา The Forest พหลโยธินค่ะ และยังมีอีก ห้า สาขานะคะ ที่นี่เขาเปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึงตีสองเลยนะคะ มากินกันได้เลยค่ะ ที่โมบอกว่ามี ห้า สาขานะคะ ก็จะมีที่ People Park อ่อนนุชค่ะ แล้วก็โลตัสบางนาตราดนะคะ ที่ท็อปสาธุประดิษฐ์นะคะ แล้วก็โลตัสคลองหลวงค่ะ ใครใกล้ที่ไหนก็ไปกินที่นั่นเลยนะคะ ร้านเขาแบบว่าจัดร้านได้หรูหรามากๆเลยค่ะ ที่ร้านนะคะเขาขายราคา สองร้อยสิบเก้า บาทต่อท่านนะคะ ถ้าเป็นเครื่องดื่ม refill ด้วยก็บวกอีก สามสิบเก้า บาทค่ะ ไม่รวมภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทานได้นะคะ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีกันเลยนะคะ แล้วก็เขามีติ่มซำเนี่ยเสิร์ฟตั้งแต่ สิบโมงครึ่งไปจนถึง สี่โมงเย็นเลยนะคะ ก็จะมีเป็นพวกซาลาเปาขนมจีบนะคะ ทางร้านนะคะเขาก็จะมี สอง น้ำซุปหลักๆให้เลือกนะคะ จะมีน้ำซุปใสแล้วก็น้ำซุปดำค่ะ แล้วจะมี special น้ำซุปนะคะ ก็จะเป็นอ่าน้ำซุปเล้งค่ะ น้ำซุปเล้งเนี่ยก็จะมีตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนถึงสามสิบมิถุนาเลยค่ะ แล้วก็ทุกๆสามเดือนนะเขาก็จะเปลี่ยน special น้ำซุปไปเรื่อยๆนะคะ เราไปตักของกินเล่นกันค่ะ เยอะแยะมากมายเลย น่ากินทั้งนั้นเลย ไป นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเฟรนช์ฟราย เดี๋ยวเราจะหยิบอย่างละนิดละหน่อยนะคะ นี่เป็นที่ใส่ซอสนี่ อันนี้เป็นไก่คาราโอเกะค่ะ เขาก็มีป้ายชื่อแบบบอกด้วยนะว่าอะไรเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย ไก่คาราเกะ
ไม่ใช่โอเค
อันนี้ไส้กรอกชีส นี่ค่ะ หยิบนิดๆหน่อยๆ หูยมีแบบเยอะนะ แล้วก็เป็นแบบลูกชิ้นสมุนไพร เฮ้ยคล้ายๆแบบ เอาจริงนะ คล้ายๆแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ
หลายบุฟเฟ่ต์
เออ
เบรกฟาสต์เช้า
เออ เหมือนเบรคฟาสต์ตอนเช้าเหมือนกันนะ ลูกชิ้นหมู เป็นแบบทอดนะคะ ทอดทั้งนั้นเลย นี่ แล้วก็ข้าวเกรียบค่ะ เป็นอะไรที่โมชอบมากเลย ข้าวเกรียบ นี่ ออเดิร์ฟเราก็ประมาณนี้พอนะคะ ไม่อิ่มมาตักใหม่ได้ ซอสก็เป็นขอเป็นซอสอันนี้ค่ะ ซอสน้ำจิ้มไก่ อู้ นี่ ต่อไปเรามาตักขนมจีบซาลาเปากันนะคะ แง้ว เขามีประตูสองฝั่งเลย โมชอบกินขนมจีบสีเหลืองมากเลย อันนี้ก็น่าจะเป็นจีบ
ติ่มซำเปล่านั่นน่ะ
ขนมจีบ
ติ่มกุ้งเหรอ
กุ้งมั้ง เออ แล้วก็ซาลาเปาค่ะ เอาอย่างละหนึ่งกรุบกริบนะคะ อย่างละหนึ่งพอ กระเทียมเจียวใส่ไปเลย
อืม
ก็ จิกโชจิกโช อืม แค่นี้ก็น่ากินแล้วค่ะ ไป ไปกินกันค่ะ อันนี้ก็เป็นมุมบาร์น้ำค่ะ มีทั้งน้ำอัดลมแล้วก็เป็นพวกสมูทตี้แล้วก็น้ำสมุนไพรด้วยนะคะ นี่ เขามีนี่ตู้ตักน้ำแข็ง อ๋อ นะคะ แม่ขอน้ำอะไร ค่ะ มีความสุขมากเลย แล้วเขาสะอาดสะอ้านนะ นี่ค่ะ เอาเป็นน้ำอะไรดีอะ ชาเขียวมะลิแล้วกันนะคะ อืม
ชามะลินะ
ชาเขียวมะลิ อันนี้คือไฮไลท์เลย ก็จะมีน้ำพันธุ์น้ำลิ้นจี่ แล้วก็น้ำเก๊กฮวย โมจะเลือกเป็นน้ำพันธุ์นะคะ นี่ โอ้ ดูดิ มันเจ๋งมาก นี่ สีสวยมากเลย เป็นแบบ เนี่ย เกล็ดหิมะเลย น้ำจิ้มก็จะมีสามแบบนะคะ มีน้ำจิ้มลักกี้ไหหลำค่ะ มีส่วนผสมของเต้าหู้ยี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มลักกี้กวางตุ้งค่ะ เป็นสูตร original ของทางร้านเลยค่ะ แล้วต่อไปก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ อันนี้ขอทางพนักงานได้เลยนะคะ เขามีชีสให้ด้วยค่ะ แล้วก็นี่มีที่ใส่ชีสด้วยนะ อันนี้เป็นน้ำดำค่ะ หอมมากๆเลยน้ำดำ นี่ อันนี้เป็นน้ำจิ้มลักกี้กวางตุ้งค่ะ เป็นสูตร original ของทางร้านเลย กินเลยนะคะ อืม หวานหวานเปรี้ยวๆหอมๆ อร่อยค่ะ เดี๋ยวโมใส่เป็นพริกกับกระเทียมนะคะ มันจะแบบเข้ากันมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นหมูสามชั้นสไลด์ค่ะทุกคน มันน่ากินมากๆเลย ใส่ไปแล้วค่ะ ไหหลำ ไหหลำ ลักกี้ไหหลำ จะมีส่วนผสมของเต้าหู้ยี้นะคะ จิ้มไปเลย นี่ กินเลยค่ะ ละลายไปเลย วันนี้โมมากับครอบครัวนะคะ มีความสุขมากๆเลยอ่ะ คือแบบว่ากินแล้วมันแบบสะสมกับที่โมทำงานเหนื่อยๆมาเลยอ่ะ อืม เอาเลยป้า เอาให้พุงแตกเลยไหมคะ <laughs> เอาให้พุงแตกเลยไหมคะ อ่า ต่อไปเรามากินปลาหมึกกันค่ะ กินปลาหมึกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ปลาหมึกเด้งมาก สดมาก อืม ลูกชิ้น ลูกชิ้น อื้อหือ หอมมาก นี่ทุกคนเขามีที่ใส่ชีสด้วยนะคะ แล้วเราก็ใส่ชีสไปเลย นี่ โอ้ย นี่ค่ะ อย่างนี้เลย จุ่มเนื้อ เนื้อค่ะ หืม เนื้ออร่อยมาก เนื้อดีมาก จุ่มชีสค่ะ จุ่มชีสค่ะ ชีสค่ะ อืม จุ่มชีสเหมือนเดิม ชีสอร่อยอ่ะ ว้าว อื้อหือ กินชีสมันเข้ากันมากเลยค่ะ อืม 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 จิ้มจิ๊กโฉ่ว อืม อืม อันนี้โมก็มีความสุขกับครอบครัวนะคะ พาแม่กับพาน้องมาด้วยค่ะ <laughs> ลูกชิ้นสมุนไพรสีสวยมาก จิ้มลงไป อืม ลูกชิ้นแบบว่าเหมือนทอดมันเลย อืม ไก่คาราเกะ อืม อืม ทานเพลินๆ ใครชอบแบบไหนก็เลือกได้เลยนะคะ เขามีแบบสามน้ำจิ้มให้เลือกเลย โหชอบกินเห็ดเข็มทองมาก ที่นี่เขาก็มีขนมหวานด้วยนะคะทุกคนโมกินของคาวเสร็จแล้วโมก็ต้องขอกินของหวานหน่อยนะคะโมจะสั่งเป็นลูกตาลนมสดนะคะแล้วก็จะเป็นไอศครีมรสกะทิค่ะยี่สิบเก้าบาทต่อถ้วยเท่านั้นนะคะราคาไม่รวมแวตค่ะน้องคะน้องคะเดี๋ยวสั่งเป็นลูกตาลนมสดถ้วยหนึ่งค่ะแล้วก็เป็นไอติมกะทิถ้วยหนึ่ง
เป็นลูกตาลนมสดหนึ่งไอติมกะทิหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้ไม่รวมในบุฟเฟ่ต์เนาะ
ครับผม
โอเคค่ะ อุ้ยนี่ น่าทานมาก อร่อยมาก หอมหวานชื่นใจไอติมรสกะทิค่ะ หอมกะทินะคะตรงนี้มีแบบคล้ายๆเป็นลอดช่องแล้วก็เป็นขนุนหอมมากๆเลยค่ะ อืม หัวนี้เด็ดเลย อืม สำหรับคลิปนี้โมขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel.